ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขทุกคน จากคลิปก่อนๆนะครับก็ลงหลักสิบ ไปสองสูตรสูตรเด่น นะครับ แล้วก็ตัวเด่นอีก ตัวนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาตัด ตัวเลขกันนะครับตัดตัวเลขกันว่า จะให้เหลือเลขตัวไหนนะครับสำหรับหลักสิบ บนนะครับ เดี๋ยวนะ นี่แหละยัง หลักสิบบนนะครับที่เคยลงให้เนาะ สองสามสี่ห้าหกแล้วก็ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดึงสามสี่หก แปดมานะครับสามสี่หกแปด ดึงมาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเขียนให้ใหม่นะครับ เป็นสอง ตัวบนนะครับ หนึ่งทับหก หกแปด สิบ สองสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้ เฉพาะหลักสิบแล้วก็สูตรเด่น สูตรเด่นถอยลงมาหน่อยเนาะ แปดสี่ห้า แล้วก็ แปดเก้าศูนย์ เอ่อ มันมีนะครับ สิบ บนนะอีกสูตรหนึ่งนะครับสิบบนอีกสูตรหนึ่ง ที่ จะมาให้พี่น้องพิจารณานะครับอันนี้เป็นสูตรของพี่น้องส่งมาให้นะ ผมไม่รู้ว่าอนุญาตเอ่ยชื่อได้หรือเปล่านะแต่ว่านะครับเป็นของพี่น้องส่งมาให้แล้วผมเช็คแล้วมันเดินดีจริงๆมันเดินยาวกว่านี้นะเดินยาวกว่านี้ เดินยาวกว่านี้เดี๋ยวพี่น้องไปเช็คเองแต่เขาก็นะครับ ไม่ถือว่านะหลักหลักสิบเลยสักทีเลยสักทีเดียวนะครับ เขาจะ มีโอกาสไปที่ หลักร้อยหรือหลักหน่วยด้วยนะแต่แต่ข้อดีของเขาก็คือเขาไม่หลุดนะครับข้อดีก็คือเขาไม่หลุด นะ ร้อยสิบร้อยพัน โอเค ก็คือนะครับใช้หลักพัน นะตัวนี้คือหลักพันนะ พันคูณเจ็ดคงที่นะครับพันคูณเจ็ดคงที่ไปเลยแล้วก็ได้เท่าไหร่แล้วก็ เพิ่มไปตามนั้นนะ ไม่รู้แสงพอหรือเปล่าฝนตกเนาะเดี๋ยวเปิดหน้าต่างแป๊บนึง โอเคมันน่าจะสว่างขึ้น ใช้หลักพันคูณเจ็ดอ่าเรามาดูกันนะครับอย่างงวด งวดแรกที่จะให้ดูนะแต่จริงเขาเขาเดินยาวกว่านี้นะเดี๋ยวพี่น้องไปไปย้อนดู เองอีกทีนึงแต่ข้อดีของเขาก็คือ เขาจะหลุดน้อยแล้ว ถือว่าไม่ค่อยหลุดเลยก็ว่าได้นะ ข้อดีของเขาก็เลยนำมาเสนอให้พี่น้อง ไป ประกอบ การพิจารณาอีกทีนึงนะครับ อย่างงวดแรกนะครับที่ให้พี่น้องดูก็คือเจ็ดคูณเจ็ดนะเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าได้เลขเก้าเราก็เอาเฉพาะเลขเก้าแล้วไปบวกเก้าคงที่นะเก้าก็คือเลขคงที่เหมือนกัน คูณเจ็ดคงที่หลักพันคูณเจ็ดคงที่ ได้เท่าไหร่ให้บวกเก้านะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปด เก้า ศูนย์ออกสอง ศูนย์ เก้าเห็นไหม เลขเก้านะครับเขาไปหลักหน่วยแต่จริงๆแล้ว เขาจะชอบเดินอยู่ที่หลักสิบมากกว่านะอันนี้อ๋อเอาไปเลขเก้าเนาะเก้ากับศูนย์ งวดแรกมันได้แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์เขายังเดินอยู่หลักสิบอยู่เก้าไปหลักหน่วย นะครับ งวดต่อไปศูนย์คูณเจ็ดได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งงวดนี้ออกเจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ไปที่หลักหน่วย นะงวดแรกอยู่อยู่หลักสิบอยู่ได้แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์อยู่หลักสิบอยู่ งวดต่อไปนะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าอีกได้เลขเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปด เก้า ศูนย์ออกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ อันนี้ก็ มันเบิ้ลเนาะเดินสิบหน่วย ศูนย์นะครับ แปด เจ็ด ห้าสิบหกได้เลขหก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า ห้า หก เจ็ดนะครับออกสาม เจ็ด เจ็ดเลขเจ็ด งวดต่อไปเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าได้เลขเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปด เก้า ศูนย์ ออก แปด เก้า สี่นะครับ แถมอันนี้เขาแถมไปหลักร้อยด้วยนะแต่เลขเก้าก็เดินหลักสิบ สิบ สิบ สิบนะมีงวดนี้ที่ว่าไปหลักหน่วย แปด เจ็ด ห้าสิบหกได้เลขหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้า หก เจ็ดนะครับได้ห้า หก เจ็ด ออกห้า หก สามเห็นไหมเขาเขาเขาแถม แถมหลักร้อยไปแต่เราตอนนี้เราจะมา หาตำแหน่งที่หลักสิบกันนะ งวดต่อไปนะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าได้เลขเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปด เก้า ศูนย์ออกหก แปด เจ็ดเลขแปด หลักสิบนะครับ เก้า เจ็ด หกสิบสามได้เลขสาม สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองได้สอง สาม สี่ออกสอง สอง เจ็ดอันนี้ก็แถม แถมไป หลักร้อยด้วย นะแต่ส่วนใหญ่เขาก็เดินอยู่หลักสิบนั่นแหละนะ หก เจ็ด สี่สิบสองได้เลขสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามออกสาม แปด แปดอ่างวดนี้หลุดไปหลักร้อย เลขสามนะครับ งวดที่ผ่านมาสามคูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบได้ศูนย์ หนึ่ง สองออกสาม ศูนย์ เก้ากลับมาเดินที่หลักสิบเหมือนเดิม นะครับ งวดที่จะถึงนะครับหลักพัน ก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณเจ็ด เจ็ด หนึ่งเท่ากับเลขเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกได้ที่หก เจ็ด แปดนะครับ นี่นะตำแหน่งที่ใช้ก็คือหลักพันนะหน่วยสิบร้อยพันก็คือหลักพันเลขหนึ่ง หนึ่งคูณเจ็ดนะครับ หนึ่งคูณเจ็ด ได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกได้หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดนะครับ คาดว่าจะยังติดอยู่หลักสิบบน นะซึ่ง <coughs> เรามามาเข้าตัวนี้กันต่อ นะครับ หลักสิบนะตัวนี้เป็นหก เจ็ด แปด นะครับหก เจ็ด แปดอ่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกัน ถ้านะครับ สาม ชนอยู่แค่สองสูตรสี่ สองสูตรห้า หนึ่ง สอง สาม ห้ามีอยู่สามสูตร นะครับ ห้ามีอยู่สามสูตรแต่ว่า ไอ้เจ้าห้า ตัวนี้นะครับปกติเดี๋ยวเราเราเราจะตัด นะไอ้ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นนะครับ ห้าตัวเนี้ยมันก็มีตำหนิอยู่นิดๆนะ มองไปที่ เลขหกกับเลขแปดนะครับผมจะมองไปที่เลขหก กับเลขแปด เพราะว่าแปดอยู่นี่แล้วก็แปดอยู่ที่สูตรเด่น อันนี้เด่นสิบหน่วยนะแต่เขาไปหลักร้อยสองงวดตัวนี้ วันนี้นะครับคาดว่าจะติดสิบหน่วยนะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัดออกมาทั้งหมดเลย ให้
Ntero ba ahụ jele.
ให้มองไปที่นะครับ ให้มองไปที่ เลขหกนะครับ กับเลขแปดนะ อันนี้ เป็นช่องหวยสูตรทำมือของเรานะครับ มองไปที่เลขหกกับเลขแปด นะ ซึ่งหกก็เคยจับไว้แล้วมันจะมีเลขพี่น้องมาอีกก็คือ หกห้า หกหก หกเจ็ด แล้วก็ขออีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ขอเป็นหกสามซึ่งหกสามไม่มีในใน ในชุดโครงสร้างแต่ว่าเขาเข้าแต้มนะครับเข้าแต้มเดี๋ยวแต้มผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ถ้าแปดมานะครับ แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าแล้วก็ แปดหนึ่ง อ่ะเราจะเหลือเลขน้อยชุดแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือยังจับคงจับเป็นเลขเบิ้ลกับเลขพี่น้องไว้ก่อนก็คือหกห้าหกหกหกเจ็ด นะอันนี้จับให้มันเข้าแต้มคือหกสามแต่เขาไม่มีใน ชุดโครงสร้างแต่ไม่เป็นไรเราจะจับไว้กันพลาดนะครับเพราะว่าชุดโครงสร้างนั้น บางทีเขาอาจจะเข้าเฉพาะล่าง นะ เราอย่าประมาทแต่แปดหนึ่งเขามีในชุดโครงสร้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะยังไม่ฟันธงชุดใดชุดหนึ่งนะครับแต่เด่นไปที่หก กับแปดเลขเจ็ดนี่ <coughs> ตามสูตรก็มีตำหนินะครับมันก็เลยเล็งไปสองตัวบนพวกนี้ นะครับติดไว้ก่อนไอ้แปดหก แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านี่รู้สึกว่าจะ ไม่ไม่มันไม่ติดอยู่กับเลขล่างเนาะมันติด เลขล่างอันนี้เป็นเลขล่างนะครับซื้อไว้เลยซื้อไว้ก่อนเก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วก็เก้าเก้าเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ผมคิดว่าเก้ายังคงติดนะ นะครับ อ่าอันนี้สองตัวล่างนะซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวถึงวันมามันจะไอ้นั่น อันนี้เป็นชุดคู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ดที่จัดให้ นะให้หาเพิ่มใส่อีกตัวหนึ่ง อ่าตัดชุดนี้ไป ตัดชุดที่มีเจ็ดไปก็เหลือห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์แล้วก็หกแปด หกเก้า หกศูนย์อันนี้เป็นคู่โต๊ดนะ เน้นย้ำว่าเป็นคู่โต๊ด อย่าไปซื้อสองตัวหกศูนย์ หกเก้าอะไรนะครับให้หาใส่อีกตัวหนึ่ง นะครับหาใส่อีกตัวหนึ่งพี่น้องอาจจะถูก ถูกโต๊ดเหมือนเหมือนผมเคยทำให้นะครับ แต่ไม่เป็นไรผมก็จะจับอยู่นะจับให้อยู่ก็คือว่า เดี๋ยวนะ ผมเคยจับให้อยู่ว่าเป็นเป็นคู่โต๊ดบนนะครับ อ๋อนี่มันจะเหมือนวันนี้ จับคู่โต๊ดเป็นเจ็ดแปดสาม หกแปดสาม หกเก้าสามแต่เขาออกสามแปดแปดก็คือหาใส่อีกตัวหนึ่งนี่ผมจะเขียนไว้เหมือนเหมือนประมาณว่างวดนี้ นะครับเขาออกแปดแปดสามนะวันนี้ มันเป็นคู่โต๊ดนะครับสำหรับไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้หาใส่อีกตัวหนึ่ง นะก็คือแบบไม่ประมาทนะครับ ก็โอเคนะครับเกือบสรุปแล้วล่ะเลขบนมองไปที่เลขหกกับเลขแปดมาไม่มา ก็ให้พี่น้องพิจารณากัน อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะเอาแต้ม สองตัวบนและสองตัวล่าง มาฝาก บอกตรงๆว่าสองตัวบนงวดนี้นะครับถ้าชนกันแต้มนะแต่งวดที่แล้วหลุดหลุดทั้งสองสูตรเลยแต่ว่าแต้มงวดนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดพร้อมกันแล้วมันชนที่เลขเก้ากับเลขศูนย์ เลขเก้ากับเลขศูนย์ดึงเลขเก้ามาก็ได้หกสามกับแปดหนึ่งคู่เด่นสุดนะครับลองดูนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะ เอาแต้มสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนมาฝากนะครับ สองตัวบนกับสามตัวบนมาฝากว่าความน่าจะเป็น นะให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นะตัวเลขมันก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วล่ะเดี๋ยวจะฟันให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ